จริงจริงสิสุราษฎร์ธานีต้องพัฒนา อดีตนั้นไม่สำคัญ ปัจจุบันนี้สำคัญกว่า แผนงานของการทำเป็น เลือกเป็นผู้นำดีกว่า เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ สุราษฎร์พัฒนา ดีใจดีใจดีใจมาเลือกกันใหม่นายกอบจ สุราษฎร์เราเมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ นายกอบจ
หลังจากที่ได้ยิบฉลากได้เบอร์5ของเมื่อวานแล้วนะครับ ก็วันนี้ลงพื้นที่ใช้วิธีที่เขาเรียกว่าขอประตูบ้าน ลงในไร่พื้นที่ครับ แล้วก็มาตอนเย็นที่คีรีนิคมวันนี้นะครับ เพื่อจะมาบอก ทุกๆคนว่าของหมอจิรชาติหรือหมอหมูสั่งที่หลายๆคนเชียร์กันตรงนี้นะครับว่าเราได้เบอร์5นะครับ มาบอกกันให้รู้ว่าเราได้เบอร์5ตรงนี้เมื่อมาแค่นี้ก็เหมือนกันนะครับทุกๆคนหลายๆคนจำได้แล้วก็ช่วยกันเชียร์ผมนะครับ จะได้มารู้และบอกต่อกันว่าเบอร์5ฝั่งโน้นก็เชียร์เบอร์5ใช่ไหมครับเบอร์5นะครับนั่นแหละก็มาช่วยกันหลายๆคนและกระจายกันครับให้รู้ว่าเบอร์5จะเข้ามาที่จะพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์นะครับณวันนี้นะครับการพัฒนาการอะไรต่างๆนะครับฝากเรียนพี่น้องประชาชนนิดนึงว่า ถ้าเราคิดแบบเดิม เราก็จะเจอสิ่งเดิมๆนะครับมันผมที่ใช้คำว่าเปลี่ยนเลยไม่ต้องรอเลือกหมอหมูสั่งนะครับสุราษฎร์จะพัฒนาได้ดีกว่าเดิม ผมคิดว่าครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในการเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งอบจ ที่จะทำให้การสุราษฎร์นะครับเห็นการพัฒนาอย่างจริงจังและผมตั้งใจครับตั้งใจมุ่งมั่นอย่างแรงนะครับที่จะเข้ามาเพื่อบริหารงบประมาณ1สมัย4 ปี 5,000 ล้านให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมหลายๆคนนะครับนี่เป็นอสมด้วยนะครับหลายๆคนอยู่กันมานานนะครับได้รู้จักกันแต่ทุกคนก็จะได้ไปเชียร์กันว่าเบอร์5หมอจิรชาตินะครับเพื่อจะมาพัฒนาสุราษฎร์สักทีครับผม
สุราษฎร์เราเมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ นายกอบจ
เข้าคูหากาเบอร์5สร้างคุณภาพชีวิตพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานรากเปลี่ยนสุราษฎร์ธานีสู่ชีวิตที่ดีกว่าหมอจิรชาติหาญกล้าอาสานำการเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นตั้งใจนโยบายดีมีความรู้มากด้วยประสบการณ์ทางเลือกใหม่ไม่ผูกขาดเลือกหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์เป็นนายกอบจสุราษฎร์ธานีไม่ต้องรอเลือกนายกหมอเบอร์5ดีกว่าเดิมแน่นอน เข้าคูหากาเบอร์5